สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kittiwan Lakhavijit รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามสี่หกค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวกมลพรคงช่วย รหัสประจำตัวนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามสี่ห้า ค่ะ
และดิฉันนางสาวจิตตานุสรณ์เทียมเพชร รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามสี่เจ็ด ค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาทำการทดลองเรื่อง Adsorption นะคะ ไปดูกันเลย
กับน้ำ น้ำตวงด้วยอะไรคะ ปิเปตไหม ต้องเป๊ะไหมจำที่อาจารย์บีฟในวิดีโอได้ป่ะ ใช้อะไรคะ กระบอกตวงได้
ทำการชั่ง เค เอช พี นะคะจำนวน ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมค่ะ จะทำการปิเปตนะคะ acetic acid ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์นะคะ ลงไปใน เค เอช พี ที่เราชั่งมา ศูนย์จุดหนึ่ง กรัมค่ะ ทำการตวงน้ำกลั่นนะคะจำนวน ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นใส่ลงไปในขวดลูกชมพู่นะคะ ตอนนี้นะคะเราจะทำการหยดฟีนอฟทาลีนนะคะ ลงไปสองหยดค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะทำการไตเตรตค่ะ จากสารละลายไม่มีสีให้กลายเป็นสีชมพูค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำซ้ำอีกสองรอบนะคะ
ปิเปตนะคะ กรด acetic acid นะคะ ความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์นะคะจำนวน สิบมิลลิลิตร ค่ะ
อันนี้นะคะเราจะเติมน้ำกลั่น ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ลงในสารละลายกรดอะซิติกความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์ค่ะ ก็จะ
หยดฟีนอฟทาลีนสองหยดลง ต่อไปเราก็จะทำการไตเตรตนะคะ สารละลายที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลาร์จนกว่าจะกลายเป็นสีชมพูค่ะ อืม แล้วเราก็จะทำแบบนี้ซ้ำอีกสองรอบนะคะ
นั้นนะคะเราจะทำการปิเปตนะคะ acetic acid ความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่ โมลาร์นะคะ
อันนี้นะคะก็จะเติมน้ำกลั่น ยี่สิบมิลลิลิตร นะ ลงสารละลายกรดอะซิติกความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่ โมลาร์ค่ะ อันนี้เราจะหยดฟีนอลฟทาลีนลงในสารละลายสองหยดนะคะ
ต่อไปนะคะเราก็จะนำ สารละลายที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดสี่ โมลาร์มาไตเตรตค่ะ อุ้ยนี่ก็จะทำแบบนี้ซ้ำอีกสองรอบค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะทำการปิเปตนะคะ acetic acid นะคะ ความเข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลาร์นะคะ สิบมิลลิลิตรค่ะ ตวงน้ำกลั่นนะคะ ยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ จะหยดฟีนอลฟทาลีนนะคะ ลงไปสองหยดค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะทำการไตเตรตค่ะ จนกว่าสารละลายจะเปลี่ยนจากใสไม่มีสีเป็นสีชมพูนะคะ ต่อไปทำซ้ำอีกสองรอบนะคะ
ตวงน้ำกลั่นนะคะจำนวน ยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ การหยดฟีนอลฟทาลีนลงไปสองหยดค่ะ เอาลงมาโผล่ในกล้องมั้งดิ หนึ่งสองสาม จากนั้นนะคะเราก็จะทำการปิเปตนะคะ acetic acid นะคะ ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด โมลาร์จำนวน สิบมิลลิลิตรค่ะ ถ้าทำเหมือนเดิมนะคะ คือเราจะตวงนะคะน้ำกลั่นจำนวน ยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ ปิเปตมาค่ะ อันนี้เป็นความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด โมลาร์ ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะหยดฟีนอลฟทาลีนนะคะ ลงไปสองหยดนะคะ ในสารละลาย acetic acid นะคะ ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด โมลาร์ค่ะ
ต่อไปนะคะเราจะไตเตรตสารละลายที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุด ศูนย์เจ็ด นะคะ แล้วเราก็ทำแบบนี้ซ้ำอีกสองรอบค่ะ
ค่ะแล้วก็จะทำการ ปิเปตนะคะ acetic acid นะคะ ความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลาร์ค่ะ จำนวน สิบมิลลิลิตร ทำการตวงน้ำกลั่นนะคะ ยี่สิบมิลลิลิตรค่ะ แล้วเราจะทำการหยดฟีนอลฟทาลีนนะคะ ลงไปสองหยดค่ะ ในสารละลายความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลาร์ค่ะ
ต่อไปนะคะเราก็จะทำการไตเตรต สารละลายที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลาร์นะคะ จากใสไม่มีสีกลายเป็นสีชมพูค่ะ ต่อไปเราก็ทำซ้ำแบบนี้อีกสองรอบค่ะ